สบายดีท่านมุสมเนาะใครเจ้าก็คือราชิโบเอามามาเออกมาออกอากาศถ่ายคลิปเนาะแต่ว่ามันค่ำเลยดิแต่ว่าหักหินคนลายพัทยานี่ท่นมุสมลายลวงลายพายมากม้วนมหาประสาทสุนทเทหล่ะเนาะม้วนมหาประสาทสุนทเทหล่ะนี่นะแล้วก็คำละเดะนี่นะแต่ว่าก็เลยว่ามาออกให้เบื้อง นะทะเลก็สวยงามรถดก็ติท่านผู้ชมทะเลคนก็กำลังกู้เนาะกู้เต้นกู้อย่างแล้วเนาะนะหลุดซองตอกซองแถวกับนักท่องเที่ยวลายถือว่าอันนี้เราเขาเอื้นเงินสะพัดเนะี่ยเขาทั้ดไทเงินสะพัดได้แต่แม้นะบ้านเมืองมันก็เจริญเนาะโลกเขาเนี่ยมันก็เจริญขึ้น เนาะหลังจากที่ว่าสถานการณ์โควิดมันละเริ่มสถานการณ์โควิดมันละก็เริ่มดีขึ้น,น,นเนาะเวลาทำมือซมค่อยว่าเอาคลิปมาให้เบิงง่งย้ำคำก่อนมืออื่นค่อยๆเสียเอามือเวียนให้เบิ่งอันนี้เอาย้ำคำย้ำอย่างก็บที่เห็นเดาบอกเห็นเดาบอกแจ้งเดากสร้างมาแล้วเด้าทำซมเด้าเบิ่งไปเบิ่งไปเนื้อ พัทยาเหนือนี่นะพัทยาเหนือเด้อปีน,อน,อาาอนั้นทำมากิปแต่นั่นยืนยิมันเงียบๆน้อปีนี้พัทยาเหนือซิมุงไตพัทยากลางคนเรานีนะคนท่อคนทามันก็นเฮ็ดไม้ปรับปรุ่งไม้ทางยอกทางยางคนกับจะเล่นสกิปไม้สวยงามปีนี้นะ,ะเอ๋อคน่นว่ายจอดรถอะไรดีนี่เห็นหนัง แต่กีจอดรถมันเกก้าพนุวัยจอดพน้บอให้จอดตั้งหากเนาะปิดการจราจรตั้งแต่เวลาสบสโมงหาหนึ่งโมงในวันที่สาเดดีเ้ไปเที่ยวเด้อเบื้องเาเยาวยาเงาให้ม้ง มวลมาหาซุนรับท่องเที่ยวสาวไทยสาวต่างประเทศเววลวงลายภพยมากมื้อนี้เป็นทีสาวเก้าเด้อเนาะอันนี้เต้นบูธขายอาหารเด้อเต้นบูธขายอาหารนี่นะ่ะซึ่งคอยว่าน่าท่องเที่ยวกอะไรอันนี้พัทยาเหนือเด้อพัทยาเหนือพุ่นของ้จักขายยังโอขายยังน,นี่นงถึงน,นึกโน,น,น้กท่านผู้ชม จะขายอย่างจะขายอย่างลน้อ,อ,นองนี่นะเบื้งไ<า>ปเบืออ้องไปคุณปลาท่องกูโอ้จับกล้วยแทนปลาท่องกูน้ำสบอ,อันนี้เ,เาหาปนนหนะ้ท่ลอางปาท่องกู นี่แหละบูธขายอาหารเรด้ออยู่นี่นะ่ะขวามือนี่นะ่ะอยากกินยังอยากกินยกกังไม่กินอาหาราทะเลนี่โอ้ใจมันลายเลือกกินโลดห้ามจำนายสินค้าในพื้นที่สาธารณะ,ะนนนะมือนี้เิ่นตัง อนุมัตมิให้เนาะให้เฮ็ดนี่นะครับสุมเฮ็ดขายได้อยู่สาธารณะนี่นาเห็นมือพิเศษชาวเก้าสามสิบสามสาิบเอ็ดเนาะนักท่องเที่ยวก็ลวงลายภัยมากทาสุ่มนี่เบิ้งเอาเบิ้งเอานี่แหละเบิงเบงเบ้งเอาเลยแหละข้าวเจ้าก็คือว,บบว,บบว,บบว่าสิโบว์สีโบว์ไทายนะบางเอิญอยอ่างบุคคำเลยรที่สีไทยไม่ใช่อย่างสมนุนอะเนาะ บองเอินยังบบนคนผู้ซื้อว่ารถติดละคนบอกหลายๆก็เรียกว่ามาเอาภาพเอาบรรยากาศให้ท่านผู้ชมผูนไดที่บันไดบนได้ท่าน,ทานได้มาหรือว่าบตมีโอกาสได้มาก็ได้เห็นน้ากันเนาะเห็นบรรยากาศน้ากันนี่แหละอยู่พัทยาเด้อพัทยาเหนือเนาะพัทยาไทยแลนด์เนาะพัทยาไทยแลนด์ ไปกปยฮนบุมไปเาเน,น,นาเนา่าเวเต้นสีขาวันนี้เต้นสีฟ้าแล้วก็เต้นสีแดงขาวฟ้าแดงกระมายถึงทุง่งซาทยเหนและทซุนนสมบงไปบงไป มีสีเขียวอีกเส้นสีเขียวก็มีอีกคอยแลนคอยยังไปซื้ออะไเด้วยรับแต่ทานผู้ชมได้เบิง้งดีเขาเจ้าก็บพวกฟ้าบกฟังโว้ยก็เฟ้าอยู่เพราะว่าคือเมื่อยอะไรว่าจะไปพักผ่อน,นงงแฮมนอนจากตื่นหนึ่งแล้วค่อยสีออกมาตอนมันระคำเลยดิส่วนมาทอดอัออยาขององค์ไหนไบ่ได้นอนแล้วบ่านี้เช็คอินเข้าแล้วก็ ดอาบน้ำอาบทา,แล,บมมาแล้วก็เป็ก๋ชิม่าล้อหันแล้วห่นผู้ชมคนก็จิเปิดจนฮอดชิบสองโมงกลางคืนหรือว่าทอดมื้อเส้าพุ่นแล้วฟังเถอฮอดชีโมงหานอาหารหานกินดื่มมันได้ยินมาให้เปิดได้ฮอดสี่โมงเส้าอ่ะท่นเด้ทางซุงเพราะว,ว,ว,ว่าไปท่นแล้ว,ลวน,นี่นะพัทยาเหนือ ชิมุงน่าไปพัทยากางเด้อดทำต้มเด้อเบ่งไปเบ่งปอยมาดโเดลก็มีเซ็กซี่เบย์บิชบาร์โอเจองมังนแมนเป็นบาร์ขายเครื่องดอกเครื่องด,ด,อดื่มอยู่รูมมแมนแมคโดนัลด์เนาะเขาจะอยู่ซ้ายมือนี่นะ่ะอยู่ขวามือจะก่อยแมน

เด็กคนซื้อไปหลายอย่างต้นไหนแห่งที่ไรนี่ขายฟี่บ่หลาย,ยเดี๋ยวนี้หาก,ก็่หกคนขึ้น,นที่แม่แนทะันแล้วเดี๋ยวบอไลนะคาติ้นคาอย่างเอออาจจะติ้นหันลายเอาน้ำคาติน้นสาคาเซติ้นห้าสิบบาทต่อมือสิคาไฟห้าสิบบาทเป็นร้อยบาทนีน่นะ <Ooh. S 1> นี่แบบนี้แหละ วันนี้เก็บจากเต้นจะว่ามันได้ลายนะมันลายเต้นเอาทึกๆได้ว่ามันลายอ่ะเอาจานวนลายนเนี่ยนี่เขาเืินหันหันนั้นเนื้อที่เป็นเงินนะนางโบสุดเดอท์ทำโมสมูดยังมีอีกบุรสีขาวยีุ่่นหอยจ้อปูพุ่นอ่ะหันหอยจ้อปู โซ่เตียงบอระยองลูกหยักโซ่เตียงข้าขอเจ้า,จาพิชิตขอโทษขอใครพากอุณสมเด็จไล่ข้าเจ้าก็อนอ่นเนาะคุณลาวแต่อ่านภาษาไทยบอเข้มแข็งบ่แข็งแข้งว่าเราบ่ถือกอ่อ่านบ่ถือ,อขอโทษบ่เราบอถืออ,อ่านทิ่คนเขียนนั่นนะบ่ถือน,นั่นนะนนะเต้นเต้น เต้นบูดอาหารการกินโอ้ยมันหลายทัวต้มก็มีเนาะตัวต้มยำยืมทะเลอาหารทะเลนี่ลอยอยู่น้ายนลอยอยู่น้ามัน,ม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 มนโลดเลือกเอาตัวใดตัวใดตัวปินๆแล้วเขาก็อยากห็ดลวกห็ดอย่างเขาลวกให้หิดยำหิดเยื่มิหิด,หด,หด,หดทอดห็ดอย่างก็แล้วแต่เขาจะหิดไห้เบิดพอเพียงซื้อเพิน่น ใส่กอกอีสานใส่ทะลักก็มีใส <c oughs> ่ทะลักก็อ่านภาษาเพิ่นนเขียนเนย,วยะวยข่าเจ้าเว้าเองเน๊ยซื้อแลวมากินอยู่ใสามื้อนี่บ่โตตั้งอยู่สายมื้อนี่มีให้บาซื้อเบียร์มันกินขวดหนึ่งก็นั่งได้แล้วนานะรถเข็นอันนี้ฟู้ดพาร์คนี่นะเออ ฟู้ดค่าฟู้ดฟู้ดทรัคฟู้ดทรัคลืมไปฟู้ดทรัคมีกว๋วยเตี๋ยวไก่ตุน๋นเห็นไหมมีดูกระติม่มเค้กเป็นฟู้ดทรัคเด้อฟู้ดทรัคฟู้ดทรัคหมายเขาว่าขายอยู่ในรถเอารถมาแล้วมาเปิดทั้งข้างออก <Okay. S 1> แล้วก็ขายขายกว๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่จะขายขายยังก็ได้ฟู้ดทรัคนี่ คนกำลังนิยมกันเท็ดเด้มันไปง่ายมากง่ายเปิดตัวข้างค่างอ๋อก,ก็บพายรวดบาได้เป็นเฟืองเนื้อที่ไป่ย่มามะหมวกมะม่วงก็มีอันนี้ไม่ยังอันนี้แม่นัวมือเป็นนวยจำ่ายภาพยนตร์ดูนวยทำภาพยนตร์ก็มาได้นี่ทานผสมพุ์นะเด้อนี่ะนะนวยเคลื่อนที่ ทายทำภาพพยนต์น,นี่น่ะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์คนนี้อย่างนู้เออเขาจะ่นเพิ่นซ่อมแปลงใหม่แต่ว่าอันรถนี่มาทายทำภาพพยนต์เบื้งไปเบื้งไปเงียวเงีวเงีเงายเอาเงีวเงีเด้อเอาเงีวเงีให้เบิ่องด้วยลวดเดียวรถ โอมีคอนเสิร์ตท่านบุมทั้งข้างนี่หลงพ่อเปิ้นพระไายทำพระพยนะนะ่ะเนอทั้งข้างนี่มีคอนเสิร์ตเดี๋ยวเวทีคอนเสิร์ตที่ดำๆนี่นอะคอนเสิร์ตเด้อได้ยินเสียงอย่ยงซีซัลล่เมอร์ดิการ์ซีจริแล้วเมืองพัทยามีอย่าง สำนักสิงเม็ดล้อมายบริหารสอคสอาปฏิกูนพวกมาคุดห้องน้ำห้องเนิ่มก็ขุดกันก็ถึงนู้นน้องใบมันเปื้อยบ่อยมันเปิลบ่อยมันมีติดตึงต็มห้องน้ำบ่อยมันของค้าเนาะเนบอเห็นบอเดี๋ยวแสดงคอนเสิร์ตเด้อเด้อซื้อตี้เข้าเบืองบ่กเลื่อจะหรือว่าฟรีมีดาราแดๆมาลองดู พัทยาเนาะคาวดาวสองศูนยะ์สองสีบิ่งไปบุงปฮัมมิชมีนะมมยฟ้าไอยฟังค่อยปเป็นค่อยไปเงาวๆาเาเบ่มีตัดต่อบ,บ่มีมีอย่างเดียยาในฟังมีไคมาลองเดฮนะ สิาโอ้ต่างประเทศเฮ้บอดีด้สแลมก็มีอินดิโก้ก็มีลาวเขาบุกมีซุมเมอรี่มีดเดซเบอร์โมโนสาวเก้ากับมา ซโมโนอเก้าก็เอาดารามาลองกันคุณมงไปมงไปเงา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 มเงาเาเงาดิโอโมโนยีพัทยานี่ มันก็ยิงใหญ่แลยมันมาเอามาน่ะ,ะนไปเพิ่งไปทางมบัเฟ้าบัฟังบัฮหิบบฮอนน้นาแพัทยาเหนือเด้อวันนี้สิพาไปเพิ่งพัทยากาง